ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 13 กรกฏาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 99 99 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 87 87 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 287 287 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า